ขั้นตอนการเปลี่ยนหน่วยบริการด้วยตนเองบน Line Official Account สปสช.มีวิธีการง่ายๆ ดังนี้พิมพ์ @nhso ที่ช่องค้นหาหรือสแกน QR Code เพื่อเพิ่มเพื่อน ผู้ใช้งานต้องมีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสิทธิ์ว่างอายุ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ ปัจจุบันลงทะเบียนด้วยตนเองเท่านั้นไม่สามารถลงทะเบียนแทนบุคคลในครอบครัวได้ กดยอมรับ ใส่เลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก และกดถัดไป ระบุข้อมูลส่วนตัวเพิ่มเติม ใส่เลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน ตัวอักษรภาษาอังกฤษ 2 ตัว และตัวเลข 10 ตัว และกดถัดไป กรณีบัตรประจำตัวประชาชนไม่มีรหัสหลังบัตร จะต้องลงทะเบียนที่หน่วยรับบริการลงทะเบียน ตั้งรหัสผ่าน 6 หลักด้วยตนเอง แล้วกดถัดไป ใส่หมายเลขโทรศัพท์เพื่อขอรับ OTP และกดขอรับรหัส OTP ใส่รหัส OTP ที่ได้รับแล้วกดยืนยัน เลือกเมนูตรงกรณีที่อยู่ปัจจุบันที่ท่านพักอาศัยตรงกับบัตรประชาชน ถ่ายรูปบัตรประชาชนโดยใช้กล้องหลัง ถ่ายรูปเซลฟี่คู่กับบัตรประชาชนโดยใช้กล้องหน้า กดอัปโหลด กรณีที่พักอาศัยปัจจุบันไม่ตรงกับบัตรประชาชน เลือกเมนูไม่ตรง และแนบหลักฐานการพักอาศัยปัจจุบัน เช่น บิลค่าน้ำ ค่าไฟ หรือหนังสือรับรองเจ้าของบ้าน หรือสแกน QR Code เพื่อดาวน์โหลดแบบคำร้อง กดอัปโหลด ระบบจะแสดงเครือข่ายบริการที่สามารถเลือกได้ กดเลือกเครือข่ายหน่วยบริการที่ต้องการ ระบบจะแสดงผลว่าได้รับข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดถัดไป สิทธิ์เกิดใหม่ทันทีที่มีเครือข่ายหน่วยบริการที่เลือกไว้ หรือเข้าเมนูตรวจสอบสิทธิ์เพื่อขอดูรายละเอียดสิทธิ์ที่เกิดใหม่ได้เช่นกัน เปลี่ยนหน่วยปุ๊บสิทธิ์เกิดทันที ย้ายได้ 4 ครั้งต่อปี
งบประมาณ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 1330 ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง